สวัสดี ยามเช้านะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าบ้านเราค่ะ ชมบรรยากาศบ้านเฮายามมื้อเช้าเนาะค่ะ ท้องทุ่งนา ธรรมชาติ ยามเช้า
เปียกบ่ทันลงหรอกจักหน่อยนึงมื้อวานลงมื้อซุมื้อบ่มี เพราะว่ามัน
เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ
น้ำนมมันนะ
บรรยากาศดียามมื้อเช้าค่ะท้องทุ่งนาบ้านเฮา มีหมอกนิดๆนะคะ ช่วงนี้ อากาศ จะเริ่มหนาวแล้ว อากาศก็จะเริ่มหนาว
วันนี้ละบักคือสิเด้อบักกะลงมาตีจังซี่หรอก
<laughs> ก็มีหมอก มีหมอกนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะมีหมอกเล็กน้อย สิเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ
เออ
จะเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว
เบิ่งลง
ให้ทุกคนชมบรรยากาศยามเช้า สูดอากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ อากาศบริสุทธิ์ อากาศบริสุทธิ์บ้านเรายามเช้าค่ะ ดูทุ่งนา เบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนาะค่ะ เบิ่งเขาบ้านเฮา ใกล้สิพ่อใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว เริ่มได้ผลผลิตแล้วค่ะนี่ชม ชมข้าวชมบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะค่ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาก็สวยงามบรรยากาศก็ดีค่ะยามมื้อเช้า บรรยากาศอากาศบริสุทธิ์ อากาศบริสุทธิ์ ยามเช้าเนาะค่ะ ให้เพื่อนๆชมนะคะให้เพื่อนๆชม ยามเช้าบรรยากาศสวยๆ ท้องทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ข้าวก็ถอกแล้วเนาะค่ะ ข้าวก็ถอกแล้ว เดี๋ยวก็จะเป็นทุ่งนารวงทอง สีทอง ค่ะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ เขียวขจี มองแล้วสบายหูสบายตาเนาะค่ะ สดชื่นยามเช้าค่ะ สดชื่นยามเช้า ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ฝากทุกคนไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า